เจริญธรรมสำนึกดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการสัมภาษณ์รายการพิเศษนะคะอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายทำ MV เพลงบูรณภาพค่ะคุณผู้ชมคะท่านคงจำได้ว่าก่อนหน้านั้นในบทเพลงทานสวาทเราได้ไปถ่ายทำ MV เพลงที่บ้านวาวาเฮาส์คุณแม่วาวาท่านสร้างวังเสมือนจริงและมีความกรุณาอย่างสูงยิ่งให้เราได้ไปใช้สถานที่ในการถ่ายทำ MV เพลงซึ่งนั่นเราก็คิดว่าเป็นโอกาสสูงสุดในชีวิตเราแล้วที่ได้ไปถ่ายทำที่วังเสมือนจริงนะคะแต่ว่าวันนี้เราได้มาถ่ายทำ MV เพลงบูรณภาพอยู่ในวังของจริงค่ะคุณผู้ชมคะวังจริงๆนะคะชื่อว่าวังวรดิศค่ะทันทีที่เราเดินเข้ามายังวังแห่งนี้นะคะก็จะมีต้นอโศกต้นใหญ่ๆออกดอกสีส้มอยู่ที่หน้าวังเลยล่ะค่ะแล้วก็บรรยากาศนั้นร่มรื่นมากมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นต้นมะพร้าวสูงลิบลิ่วบ่งบอกถึงความยาวนานของวังแห่งนี้ที่มีอายุยาวนานถึง 159 ปีวันนี้นะคะเราอยู่กับท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลท่านเป็นเหลนคนโตของท่านพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 กับเจ้าจอมมารดาชุ่มนะคะสำหรับตำแหน่งของท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนั้นท่านเป็นอดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาและประธานพิพิธภัณฑ์และหอสมุดสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพท่านคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะก่อนอื่นอยากจะให้ท่านเล่าสู่คุณผู้ชมทางบ้านได้รับฟังถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาและความยาวนานของวังวรดิศและเรื่องราวของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพในมุมมองที่ท่านอยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะท่านเรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ วังแห่งนี้ก็มีความเก่าแก่ดังที่ท่านได้กล่าวไปแล้ว
ค่ะ
ก็ถือเป็นวังพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราช ที่ได้ทรงพระกรุณา โปรดเกล้าพระราชทานให้กับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ถามว่า สาเหตุสำคัญที่ได้พระราชทานก็ ทรงมีความพอพระราชฤทัยในการทรงงาน ในด้านต่างๆโดยเฉพาะทางด้านการศึกษา ทางด้านการปกครอง การทหารหรือแม้แต่การต่างประเทศ ถวายองค์พระมหากษัตริย์ ดังนั้นวังนี้จึงถือว่าเป็นจุดกำเนิดของ ประวัติศาสตร์ตอนสำคัญ หลายเรื่องหลายราวอันเกี่ยวข้องกับองค์พระบิดาประวัติศาสตร์โบราณคดีของไทยก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรง แล้วพระองค์ท่านเองก็ยังได้รับการ ถวายพระเกียรติให้เป็น องค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย เป็นองค์ปฐมผู้บัญชาการทหารบกทางกระทรวงการท่องเที่ยว และการกีฬาก็ยังถวายพระเกียรติให้ทรงเป็นองค์พระบิดาของมัคคุเทศก์ไทย ดังนั้น ในหลายๆภารกิจที่ได้ ทรงบำเพ็ญปฏิบัติไว้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ ลูกหลานจารึกจดจำมาตราบจนทุกวันนี้ที่มีคนมาเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยครับก็ยังเป็นเรื่องที่เตือนใจให้กับคน รุ่นใหม่ ได้ เรียนรู้ในเรื่องที่ผ่านพ้นไปแล้ว นับเป็นร้อยปี
ในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาใช้สถานที่ถ่ายทำ MV เพลงนะคะ ทราบว่าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้อนุญาตให้ใครมาใช้พื้นที่ในการถ่ายทำง่ายๆ อยากทราบถึงความในใจของท่านที่อนุญาตให้เราได้มาถ่ายทำ MV เพลงวันนี้ค่ะท่าน
เพลงบูรณภาพเป็นเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งเนื้อร้อง ทั้งความไพเราะ ทั้งทำนอง ซึ่งมีความเสนาะเพราะพริ้งมาก กระผมถือว่าเป็นเกียรติต่อ ที่วังวรดิศนี้ด้วยซ้ำไปที่ ท่าน เลือกมาใช้สถานที่ที่นี่ในการถ่ายทำ MV ดังกล่าวนี้เพลงนี้จะบอกให้เราคนไทยลูกหลานไทยได้รู้ซึ้งถึงความเป็นชาติ ความรักชาติบ้านเมืองความกตัญญูกตเวทิตาที่เราคนไทยทุกคนพึงต้องมีต่อประเทศชาติต่อแผ่นดินไทยซึ่งพิพิธภัณฑ์วังวรดิศแห่งนี้ก็ มีความสำนึกในข้อเท็จจริงประการนี้จึงได้ตั้งขึ้นเป็นพิพิธภัณฑ์มาตั้งแต่สมัยที่คุณพ่อกระผมยังมีชีวิตอยู่ต้องกราบเรียนท่านตามตรงว่ารู้สึกเป็นเกียรติครับวันนี้ที่ได้ มาเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่ถ่ายทำ
ท่านมองว่าหลังจากคนที่รับชม MV เพลงนี้แล้วจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างคะท่านคะที่ได้ประกอบฉากด้วยสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้คะ
ก็อย่างน้อยที่สุดเลยก็จะทำให้พี่น้องชาวไทย ได้ทราบว่า บ้าน หรือว่าวัง ของสมเด็จกรมพระยาดำรงยังสถิตเสถียรอยู่ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑสถานที่ เป็นที่ปฐมนิเทศข้าราชการใหม่ของหลายส่วนราชการ ลูกหลานเยาวชนยังได้มาเข้าเยี่ยมชมเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ
ก็ดิฉันมีโอกาสได้ขึ้นไปด้านบนเห็นกรอบภาพที่บันทึกคำสอนท่านสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพตอนหนึ่งไว้ว่าข้าราชการมิใช่อภิสิทธิ์ชนหากแต่จะต้องบำเพ็ญตนให้เป็นแบบอย่างของคนดีแก่สังคมด้วยค่ะ
ครับคำสอนข้อนี้สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน หรือว่ากพ.ชอบมากกระผมเองรับราชการมา38ปี ก็ยังจดจำได้เมื่อครั้งที่ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม กับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มีข้าราชการ มากมายหลายท่านได้นำเอาคติพจน์คำสอนประการนี้ของสมเด็จกรมพระยาดำรงไปขยายผลเผยแพร่เพื่อให้พี่น้องเพื่อนข้าราชการได้เกิดความเข้าใจ ว่าข้าราชการไม่ใช่เป็นผู้ซึ่งจะได้รับอภิสิทธิ์นะครับไม่ใช่เป็นผู้ที่จะวางอำนาจบาตรใหญ่ในทางกลับกันข้าราชการต้องเป็นที่พึ่งพาของพี่น้องประชาชน ให้ความอบอุ่นใจ แล้วก็จะต้องเป็นสถาบันที่ ดูแลรักษาความมั่นคงของประเทศชาติ ของบ้านเมืองไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยครับ
ค่ะในวันนี้นะคะต้องถือว่าเป็นโอกาสดีมากทีเดียวค่ะในฐานะที่ท่านเป็นทายาทสายตรงของลูกหลานกษัตริย์ไทยท่านอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนไทยในการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สืบสานไปด้วยกันกับเพลงบูรณภาพค่ะท่าน
ครับผมขออนุญาต กราบเรียนว่าผมเองก็เป็น เพียงประชาชนพลเมือง เป็นพสกนิกรคนหนึ่ง ในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็มีความสำนึก โดยตลอดเวลาในพระมหากรุณาธิคุณของพระบรมราชจักรีวงศ์ และสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะ นำพาชีวิตของเราทุกคนของคนไทยเนี่ย ไปสู่ความสุขความเจริญความเรียบร้อย แล้วก็จะยังคนในประเทศชาติของเรา สถิตสถาพร อยู่ตลอดไป
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้ที่เรามีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนับเป็นโอกาสดีและเป็นเวลาอันทรงคุณค่าที่สุดที่เราได้มาถ่ายทำ MV เพลงบูรณภาพเราจะได้เห็นเรื่องราวของการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตั้งแต่คนรุ่นก่อนๆที่สร้างแผ่นดินมาจนถึงเราซึ่งเป็นยุคลูกหลานท่านเป็นเหลนใช่ไหมคะและมาถึงเราพลเมืองตัวเล็กตัวน้อยทุกๆคนที่เป็นประชาชนคนไทยก็จะได้ร่วมกันสร้างบูรณภาพแห่งความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไม่ได้เป็นแค่คำพูดแต่ว่ามีประวัติศาสตร์เรื่องราวอันยาวนานให้ได้ติดตามจริงๆวันนี้หวังว่าคุณผู้ชมก็จะได้รับประโยชน์ที่มีคุณค่าทางจิตใจและร่วมกันสืบสานรักษาชาติบ้านเมืองของเราสืบต่อไปวันนี้กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ฝากติดตามรับชม รายการนับถอยหลังคอนเสิร์ต 90 ปีบูชาพ่อครูรักรักพงษ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 จะมีการเปิดตัว MV เพลงบูรณภาพ และมีการเปิดจองตั๋วที่นั่งคอนเสิร์ตครั้งแรก วันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์กาล